สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวบนแม่นๆนะครับ สูตรจะมีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ มาดูสูตรที่เป็นแต้มรวมกันบ้างนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักสิบล่างสองครั้งนะครับ บวกหน่วยล่าง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูงวดแรกนะครับ สูตรเนี่ยคำนวณได้เลขสี่นะครับผลรางวัลออกสามเก้าห้า แต้มรวมสองตัวบนนะก็หมายความว่าใช้หลักสิบบนเนี่ยนะครับ มาบวกหลักหน่วยบนเนี่ยเก้า บวกห้าได้สิบสี่ก็คือแต้มรวมสี่นะครับ ก็ตรงกับ ตัวเลขที่คำนวณได้พอดีนะครับ ถูกเป็นงวดแรก สูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขสามผลรางวัลออกหกศูนย์สาม สองตัวบนก็คือศูนย์สามนะบวกกันก็ได้สามแต้มนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขแปดตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกหกสองหกนะครับสองเนี่ยบวกหกได้แปดแต้มแปดนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกสี่แปดหนึ่งนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้าแต้มเก้านะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกห้าเก้าแปดนะเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดแต้มเจ็ด ก็ถูกนะครับ เอางวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเจ็ดตัวเดิมนะครับ แล้วผลรางวัลมันออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หลักสิบเลขหนึ่งหลักหน่วยเลขหกบวกกันได้เจ็ดแต้มนะครับ ก็ตรงกับที่คำนวณไว้พอดีนะครับ จนมาถึงงวดล่าสุดสูตรคำนวณได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกหกเก้าศูนย์ หลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขศูนย์บวกกันได้เก้านะครับ ก็แต้มเก้า ก็ถูก สูตรนี้เข้ามาทั้งหมดเจ็ดงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดรวดนะครับ สูตรมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักหมื่นเลขศูนย์ บวกหลักพันสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหลักสิบล่างสองครั้งหก หก สิบสอง บวกหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสาม สามได้หก บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ตำแหน่งสุดท้ายบวกหก บวกหก คงที่ ศูนย์บวกสิบได้สิบนะสิบบวกสิบสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกอีกสิบสี่ก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ มาบวกอีกหกนะครับ สี่สิบสี่บวกหก ห้าสิบ ห้าสิบบวกหก ห้าสิบหก ห้าสิบหกดังนั้น ได้เลขหก ได้เลขหก เป็นแต้มรวม สองตัวบนงวดใหม่นะครับ ก็ต้องรอดูในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ว่า แต้มหกจะเข้าหรือเปล่านั่นก็หมายความว่าหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนจะต้องได้แต้มหกนะครับซึ่งสองตัวบนที่ผมลงให้ไปเมื่อสักครู่นะครับสองตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับมันก็คือเก้าเจ็ด เก้าบวกเจ็ดมันจะได้สิบหกแต้มหกนะครับแต่ ถ้า เก้าเจ็ดไม่มาจะมีตัวไหนบ้างนะครับ แต้มสอง ตัวบนนะครับเท่ากับหกเนี่ย ก็จะมีนะครับ ศูนย์หก ครับ หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม แล้วก็สี่สองไปแล้วห้า ห้าไปแล้ว หก เจ็ดเก้า แปดแปด แต้มหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหก มีหกตัว ที่บวกกันแล้วจะได้แต้มหกนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับสองตัวบนที่ลงให้ไปเมื่อสักครู่ก็จะแต้มหกเหมือนกันนะครับแต่มันต้องกลับตัวนะครับเนี่ยอย่าง อย่างนี้อาจจะต้องกลับตัวเป็นเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้า ศูนย์หกก็อาจจะเป็นหกศูนย์ หนึ่งห้าอาจจะเป็นห้าหนึ่ง สองสี่ก็เป็นสี่สองนะครับสามสามไม่ต้องกลับแปดแปดก็ไม่ต้องกลับนะครับกลับอยู่มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดนะครับเพราะเราไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ เก้าเจ็ดก็จะได้แต้มหกเหมือนกันนะครับเก้าเจ็ดก็จะได้แต้มหกเหมือนกัน ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับย้ำว่าถ้าสูตรไม่หลุด ถ้ามาตามนี้นะครับถ้าแต้มหกเข้านะครับสมมุติว่าถ้าแต้มหกเข้า สองตัวบนงวดนี้คาดว่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ จะเป็นศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม สาม เจ็ด เก้าหรือ แปด แปด จะจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูในวันที่หนึ่งมิถุนาถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับอยู่ที่ใครชอบหรือไม่ชอบนะครับถ้าชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ วิธีการคำนวณก็ตามนี้นะครับ ย้อนหลังให้ดูมันก็เข้าดี แต่ในงวดที่จะถึงนี้ไม่รู้จะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะต้องรอลุ้นอย่างเดียวนะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ